3 วิธีง่ายๆ เกี่ยวกับการกินอาหารที่ดีกับโลกและสิ่งแวดล้อม 1. เวลาซื้ออาหารปรุงสำเร็จกลับไปกินที่บ้าน ลองปฏิเสธไม่รับช้อนส้อมพลาสติกและสารพัดซองเครื่องปรุงดู เพราะที่บ้านคุณมีครบทุกอย่างแล้ว แค่นี้ก็ลดปริมาณขยะไปได้ปีละมหาศาลเลย 2. ทานอาหารให้หมดจาน ฮะ ทำไมง่ายจัง คุณรู้ไหมว่ากว่า 60% ของขยะในประเทศไทยเป็นขยะที่เกิดจากอาหาร ซึ่งเวลาขยะอาหารเน่าเสียจะเกิดก๊าซเรือนกระจกที่ไปทำลายชั้นบรรยากาศโลก 3. เปลี่ยนมาทานอาหารที่เป็น organic ดู ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อนะ แต่มันดีต่อตัวคุณเอง และโลกใบนี้จริงๆ ทำได้ยังไงไปดูกัน การทำเกษตรอินทรีย์ คือการทำการเกษตรแบบไม่พึ่งพาสารเคมี นอกจากจะไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อมแล้ว ยังช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นได้อีกด้วย
เราสร้างระบบนิเวศให้ดีตั้งแต่แรก ไม่ต้องพึ่งพาสารเคมี มันคือการลดมลพิษตั้งแต่ต้นทางเลย
ผลผลิตที่ออกมาส่วนหนึ่งผมได้ทานด้วยแล้วอีกส่วนหนึ่งไว้จำหน่าย คืออยากให้พวกเราได้กินได้สัมผัสถึงรสชาติของอร่อยที่ปลอดภัยปลอดจากสารเคมี แล้วก็ดีต่อสุขภาพของทุกๆคนนะครับ
อย่างผักทั่วไปเขาค่อนข้างจะเน่าเสียเร็ว แต่ถ้าเป็นผักอินทรีย์จะเก็บไว้ได้นานกว่าทั่วไป อินทรีย์มันปลอดภัยสำหรับสุขภาพเราด้วยนะคะ ดีกับคนในครอบครัวเรา แล้วก็ดีต่อโลกของเราด้วยนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยตลาดอินทรีย์ขยายมากขึ้นราคามันก็ถูกลง ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาสนใจตรงนี้มากขึ้น ถ้าโลกนี้เปลี่ยนแปลงเป็นอินทรีย์หมด มันก็จะเป็นโลกที่น่าอยู่มาก
เกษตรอินทรีย์เนี่ยค่ะสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับทุกคน เป็นการฟื้นฟูดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมของพื้นที่ของตนเองด้วย สร้างอาชีพสร้างรายได้จากพื้นที่ของตนเองด้วย ซึ่งมันก็จะเป็นการสร้างระบบนิเวศ สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับชุมชน
คือเราก็ได้เป็นการช่วยสนับสนุนให้เขาได้ปลูกได้ทำผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นอินทรีย์จริงๆเนี่ยมาจำหน่าย อยากให้มีตลาดประมาณอย่างเงี้ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ทุกคนสามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการ save โลกของเรารักษาสิ่งแวดล้อม
หลาย ๆ คนก็อาจจะเคยได้ยินการกินเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้นะคะ ทางร้านเอื้องคำสายเองนะคะ เราก็มีความใส่ใจแล้วก็ห่วงใยในสุขภาพของผู้บริโภคนะคะ โดยการที่คัดเลือกเอาวัตถุดิบที่เป็นอินทรีย์นะคะ มานำเสนอให้ผ่านเมนูอาหารของทางร้านนะคะ การท่องเที่ยวเนี่ยกับการทานอาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะสามารถช่วยสร้างให้ประเทศนะคะมีความยั่งยืนมากขึ้นนะคะ ผ่านการทานของท่านนะคะ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเป็นส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ค่ะ
ระยะเชเรามีแนวคิดในเรื่องของการนำวัตถุดิบที่เป็นอินทรีย์มาใช้อยู่แล้ว เชฟเองเนี่ยเขาได้มีการคิดค้นเมนูที่ไม่ใช้พลังงานในการปรุงอาหาร ชื่อว่า Earth Day is Everyday Special ที่เป็นเมนูที่ไม่ต้องใช้ไฟในการปรุง คือทำคนเดียวอาจจะไม่ได้เกิดผล แต่ถ้าเราทำกันทุกๆบ้าน มันก็เกิดเป็นผลกระทบในเชิงบวกที่ยิ่งใหญ่
ตัวโรงแรมมีเรียโฮเทลอินเตอร์เนชั่นแนลครับคอนเซ็ปต์ก็คือว่าให้ลูกค้าเราทานอาหารกับเราแล้วมีสุขภาพที่ดี เราได้นำทีมของพนักงานโรงแรมเรามาทำกิจกรรมทดสอบสารเคมีตกค้างในผักและผลไม้ครับแล้วก็มาดูการปลูกผัก อย่างวันนี้ครับเรามาช่วยชาวนาดำนากันครับอยากให้ผู้บริโภคได้กินอาหารที่มีรสชาติดีและสุขภาพดีดีต่อธุรกิจการท่องเที่ยวและเกษตรกรครับสุดท้ายแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็จะดีต่อโลกใบนี้ทั้งใบครับ
ร้านชื่อปันสุขอยู่ที่กระบี่ มี refill station ผู้สินค้า organic ตั้งแต่พวก body care ทั้งหมด หรือว่ามีพวกถั่วอินทรีย์ต่างๆ ที่ปลูกในประเทศเนี่ยแล้วก็ใบไม้ดอกไม้สมุนไพรสำหรับใครที่สนใจจะ blend ชาเอง การที่เราหันมาดูแลสุขภาพเนี่ยมันไม่ใช่แค่เฉพาะสุขภาพเราในการบริโภคอินทรีย์แต่ว่ามันเป็นการดูแลสุขภาพของโลกของสิ่งแวดล้อมด้วย
และถ้าคุณมีโอกาสจะไปลองเรียนรู้วิถีอินทรีย์จากชุมชน หรือกลุ่มเกษตรอินทรีย์ดูสักครั้ง แล้วจะเข้าใจวิถีอินทรีย์ที่ดีต่อเราและดีต่อโลกใบนี้จริงๆ
ตลอดเวลาที่ผมได้ขับเคลื่อนสังคมอินทรีย์ ผมเห็นความสุขของเกษตรกรที่มีสุขภาพดี และมีชีวิตที่มั่นคง เห็นผู้ประกอบการที่เข้ามาร่วมทำสิ่งดีๆ มุ่งมั่นไปสู่ความยั่งยืน และได้เห็นผู้บริโภคมีความสุขจากการที่มีสุขภาพดี ได้สนับสนุนเกษตรกรอินทรีย์และร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อม มาร่วมสร้างสังคมอินทรีย์กับเรา เพื่อวันพรุ่งนี้และโลกที่ดีกว่าเดิม